สวัสดีครับ พบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กับช่วงเวลาดีๆของพวกเราเช่นเดิมนะครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง สามารถที่จะกดติดตาม Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในทุกๆคลิปได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวตามต้นมาเลยต้นจะพาไปชมของสวยๆประจำวันนี้กันครับ ข้อมือกระดิ่งนาคตุ้งติ้งงานเก่าตัวเรือนจะเป็นนาค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบหกจุดสี่แปด กรัม ความยาวสร้อยข้อมือนะครับ อยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร สามารถจะปรับเลื่อนลงได้เป็น สิบหกจุดห้า เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท น่ารักจริงๆเลยสำหรับตัวข้อมือชิ้นนี้นะครับ ตัวชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ แล้วก็ตัวตุ้งติ้งเนี่ยมีเสียงน่ารัก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงพร้อมๆกันเลยครับ เห็นไหมครับว่าเสียงของเขาเนี่ยฟังรื่นหูมากๆเลย ตัวตุ้งติ้งนะครับจะประกอบด้วยสิ่งมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหอยตลับนะครับ กระเป๋าสตางค์ ผลมะเฟือง เต่า รวมถึงนะครับ ตัวกระพวนเรียกทรัพย์ เรียกได้ว่านอกจากเราใส่เพื่อความสวยงามความน่ารักแล้ว เรายังใส่เอาเคล็ดได้อีกด้วย ขนาดของตัวสายสร้อยข้อขนาดกำลังดี ไม่เล็กไม่บอบบางนะครับ เหมาะกับการใช้งานใส่ติดข้อมือได้ในชีวิตประจำวันครับ กำไลทับทิมพม่าเรือนทองงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบเจ็ดจุดสองห้า กรัมประดับด้วยทับทิมพม่า หน้ากว้างนะครับของหน้ากำไลเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้าจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขาย เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคาดีมากๆเลยสำหรับกำไลชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นงานเก่าตัวเรือนทองนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีไม่บุบบี้ ทองแน่นหนาแข็งแรงไม่บอบบาง ตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวเรือนโดยรอบเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน ทับทิมพม่าจะเป็นทับทิมพม่าสีสวยจะเป็นสีแดงนะครับ แกมชมพูเข้มแล้วก็ตัวก้านกำไล มีความเงางามนะครับ แล้วก็ ขนาดของหน้ากำไลเนี่ยก็เป็นขนาดที่กำลังสวย เดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดเวลาใส่ขึ้นข้อมือกันนะครับ ว่าจะได้หน้ากว้างประมาณไหน อยากพี่ๆดูสีของตัวทับทิมดูก่อน เห็นไหมฮะ สีสวยจริงๆเลย ขนาดของหน้ากำไล เรามาดูกันเวลาใส่ขึ้นข้อมือนะครับ หน้ากว้างของเขาจะได้ขนาดประมาณนี้ กำลังสวยเห็นชัดนะครับ ไม่ใช่กำไลชิ้นเล็กๆ เป็นขนาดกำลังดี แล้วก็สามารถที่จะใส่ติดข้อมือได้เลย ใส่สวยได้ในทุกๆโอกาสเลย แล้วก็ดีไซน์แบบนี้เป็นงานทองเก่าที่ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานกับชุดใดก็แล้วแต่ช่วยสร้างความภูมิฐานได้อย่างดีเลยครับ จี้เพชรซี่ตุ้งติ้งงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม แปดจุดหนึ่งสอง กรัมประดับด้วยเพชรซี่แบบรองซับ หน้ากว้างนะครับของตัวจี้จะอยู่ที่ สามจุดห้า คูณ สี่จุดหก เซนติเมตร ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับ เป็นงานเก่าเก็บเลยอยู่ในสภาพที่เอ่อเป็นแบบเดิมๆเลย พี่ๆสังเกตที่สีของทองคำจะเป็นสีลูกบวบนะครับ สีสวยมากๆ แล้วยิ่ง เอ่อ ตัดขับกับตัวเพชรซี่เม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เข้ากันอย่างที่สุด ตัวชิ้นงานเป็นงานเก่าฝีมือดีครับ จะถูกจัดทำนะครับ ตัวเพชรซี่เนี่ยเรียงแน่นละเอียด เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่เหมาะกับการใช้งานได้ความเป็นไทยนะครับ เป็นเอ่อชิ้นงานที่สวยแล้วก็ขนาดกำลังดีใช้งานได้จริงนะครับ เป็นขนาดที่ไม่ว่าจะใส่กับสร้อยอะไรก็สวย หรือจะ อะแดป นะครับ ประยุกต์ใช้ใส่กับโชเกอร์ ก็เพิ่มความเก๋ให้กับชิ้นงานได้ ตัวเรือนดีอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็เพชรซีกนะครับ แวววาวเหลือเกินสำหรับตัวเพชรซีก ได้เพชรซีกเห็นเป็นเม็ด มีความแวววาวแล้วก็ได้ชิ้นงานเก่าแท้ๆน่าสะสมแล้วก็น่าซื้อไว้ใช้มากๆเลย กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ แหวนไพลินซีลอนเรือนทองงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดแปดสอง กรัมประดับด้วยไพลินซีลอนนะครับ ขนาดแหวน ห้าสิบเอ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานสวยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยเป็นตัวเรือนทองแบบงานเก่าแท้ๆ ความพิเศษของชิ้นงานก็คือจะประดับด้วยไพลินซีลอนเม็ดใหญ่ ย้ำอีกทีนะครับว่าไพลินซีลอน เอ่อ เม็ดนี้นะครับ สีสวยเป็นสีฟ้าแกมน้ำเงินนะครับ มีความกระจ่างใสแล้วก็มีออร่าในเนื้อพลอยเนี่ยสวยจริงๆ ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆกับการได้ไพลินเม็ดใหญ่ๆแบบนี้ แวววาวแล้วก็ดูสบายตานะครับ เวลาใช้งานเนี่ยก็ใส่ง่ายๆ ใส่ติดนิ้วได้เลยสำหรับแหวนงานทองงานเก่าแบบนี้ ตัวเรือนมาในสภาพที่ดี ก้านแหวนแล้วก็ตัวเรือนไม่บุบบี้นะครับ เป็นแหวนงานเก่าที่ผ่านกาลเวลามา แต่ว่าความสมบูรณ์ของชิ้นงานเนี่ยยังอยู่ในสภาพแบบเดิมๆเลย เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ขนาดเวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วกัน เนี่ยฮะ ใส่ขึ้นหน้านิ้วต้น มองระยะไกล ยังเห็นตัวไพลินชัดเจนเลยนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นสีฟ้าที่โดดเด่นออกมาจากตัวเรือน งานดีใช้งานง่ายๆ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้เงินพดด้วงเรือนพิงโกนะครับ ตัวเรือนจะเป็นพิงโกนำมาเกาะกับเงินพดด้วง น้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบหนึ่งจุดสี่เก้า กรัม หน้ากว้างของจี้ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขาย เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ มาอีกแล้วสำหรับชิ้นงานน่ารักน่ารักนะครับ ตัวชิ้นงานเนี่ยเขาจะนำตัวพิงโกมาสานเป็นตะกร้อ แล้วก็นำมาเกาะกับตัว เอ่อ เงินพดด้วงนะครับ สภาพของชิ้นงานดูดี แล้วก็อยู่ในสภาพที่ดี ใช้งานได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย ใส่เพื่อความสวยงาม ความเท่ ความเก๋ และก็ยังใส่เอาเคล็ดได้อีกด้วย เงินพดด้วงนะครับ เอ่อ คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าพกติดตัวไว้ จะทำให้มีเงินมีทองใช้จ่ายอย่างไม่ขาดมือนะครับ ขนาดก็กำลังน่ารักแบบนี้เลย ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนทับทิมสยามเรือนเพชร ตัวเรือนจะเป็นแพลตินัม พี ที เก้าห้าศูนย์ น้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดห้าสี่ กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมสยามสีชมพูแกมม่วงนะครับ สวยมากๆ ประดับเพชรรวมทั้งวงในอยู่ที่ เก้าสิบแปด ตัง แบ่งเป็นเพชรกลม ยี่สิบสอง เม็ดรวม สี่สิบห้า ตัง เพชรเหลี่ยม สามสิบสอง เม็ดรวม ห้าสิบสาม ตัง ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขายน่าสะสมน่าซื้อมากๆเพียง สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานดีจริงๆเลย ดีตั้งแต่ดีไซน์นะครับ จนถึงอัญมณีที่นำมาประดับประดาครับ ตัวดีไซน์เนี่ยเขาจะทำดีไซน์แบบดูดีเก๋มีสไตล์นะครับ โดยการใช้ทั้งเพชรกลมแล้วก็เพชรเหลี่ยมมาจัดสลับกันนะฮะ แล้วก็ก้านแหวนตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดี เป็นตัวเรือนที่แน่นหนาแล้วก็เหมาะกับการใช้งานนะครับ ตัวทับทิมสยามด้านบนเนี่ยสีสวยเหลือเกิน ดูเฉดสีของเขาสิครับ จะเป็นสีชมพูแกมม่วง แวววาวแล้วก็มีความกระจ่างนะครับ ในตัวพลอยเนี่ยเปล่งประกายออกมาชัดเจนเลย ขนาดของหน้าแหวนประมาณนี้ เป็นขนาดที่กำลังเห็นชัดนะครับ แล้วก็เอ่อเหมาะกับการใช้งานใส่ติดนิ้ว เพราะว่าจะเป็นทรงที่ดูแน่นหนาแข็งแรงแล้วก็ไม่เกี่ยวเสื้อผ้า ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูทับทิมแถวประดับเพชรนะฮะ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดสี่แปด กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าเพชร หก เม็ด รวม ยี่สิบเอ็ด ตังหน้ากว้างนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขายเพียง เก้าพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ งานน่ารัก งานชิ้นเล็กๆนะครับ ที่ใส่ติดหูแล้วดูดีอย่าบอกใครเลย ตัวชิ้นงานนะครับ ดีไซน์ของเขาจะเน้นที่ความสวยของตัวทับทิมพม่า ทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆตัดขับกับเพชรนะฮะ เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้ตำหนิน้อยเช่นเดียวกัน ขนาดของต่างหูจะได้ขนาดหน้ากว้างประมาณนี้นะฮะ ใส่ติดหูไม่ทำให้หูดูโล่งแล้วก็ใช้งานได้กับทุกๆโอกาส ใส่ทำงานก็ยังได้เลย ต่างหูแบบนี้ดูเรียบร้อยดีนะครับ ชิ้นงานเหมาะกับการซื้อนะครับไว้ใช้เองหรือจะซื้อฝากคนที่พี่ๆรักก็ได้รับรองเลยว่าได้ใช้งานแน่นอน และที่สำคัญมาในราคาที่เบาหวิว เบาเหมือนขนนกเลยสำหรับตัวต่างหูคู่นี้นะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท แต่ได้ชิ้นงานที่ดูแพง แล้วก็ใช้งานได้จริงครับ ข้อมือทับทิมพม่าลายพันพฤกษางานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบแปดจุดเก้าห้า กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าหน้ากว้างสร้อยนะครับ หนึ่ง เซนติเมตร ความยาว สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตร ราคาขาย สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยสมบูรณ์นะครับ ตัวเรือนทองแน่นหนาแข็งแรง ตัวตะขอก็อยู่ในสภาพที่ดีฮะ ชิ้นงานแบบนี้เป็นงานทองเก่าเน้นความละเอียดแล้วก็ความหวานของชิ้นงานนะครับ ยิ่งได้ตัวทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆฉ่ำๆแบบนี้เข้ากันอย่างที่สุดเลย ขนาดของตัวหน้าสร้อยข้อมือนะครับ ก็เป็นขนาดที่กำลังดี ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เดี๋ยวเราค่อยมาดูขนาดเวลาใส่ขึ้นข้อมือกันนะครับ ตอนนี้เราพิจารณาที่ความสมบูรณ์ของชิ้นงานก่อนตัวชิ้นงานทำเป็นลวดลายสวยละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวหน้ากว้างเรามาดูกันบ้างนะครับ สำหรับหน้ากว้างของตัวสายสร้อย เวลาใส่ขึ้นข้อมือเนี่ยจะให้ความรู้สึก สบายนะครับ ความรู้สึกที่ไม่เกี่ยวเราไม่ต้องระวังมากก็คือใส่ติดข้อมือได้เลย หน้ากว้างเวลาขึ้นข้อมือจะได้หน้ากว้างประมาณนี้นะฮะ กำลังดีใช้งานได้จริงไม่ใหญ่โตเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เล็กจิ๋วไม่บอบบาง ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานทองเก่าที่น่าซื้อ น่ามีไว้ใช้เป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะพี่ๆที่รักงานทับทิมเก่า ซี เอฟ เลยครับ
เดิมนะครับสำหรับทุกๆการสั่งซื้อเนี่ยสามารถที่จะทำได้ สอง วิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเลย เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนทาง ไลน์ นะครับ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามด้านล่างนี้ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็วิธีที่สอง การโทรเข้ามาสั่งซื้อแบบเร่งด่วนที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด ห้าสองสองหกห้า นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในวันพรุ่งนี้หยุดทำการเราจะพบกันอีกทีในวันพุธช่วงบ่ายนะครับเราพบกันครับบ๊ายบาย